Hi everyone, welcome back to Study in Online with Teacher Poo นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ กับการพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เรียนออนไลน์เยอะเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรนะคะ สู้ๆ ถือว่าเป็นการทบทวนตัวเองด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดเทอมเจอกัน หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ และปลอดภัยจากโรคโควิดนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ Teacher ปูจะสอนวิชา Home Economics นะคะ หรือที่เราเรียกว่าการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ในวันนี้ Teacher ปูจะสอนเรื่องการแต่งกายนะคะของ unit ที่หนึ่งนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียน vocabulary ก่อนนะ อ่านตาม Teacher ปูนะคะ repeat after me นะ dress skirt blouse cardigan jumper pullover sweater shirt and tie trousers jeans t-shirt sweatshirt jacket raincoat coat cagoule anorak woolen hat glove scarf hat cap belt Bermudas shorts shoes slippers trainers swimsuit swimming trunks tracksuit and socks นะคะ ทีนี้ Teacher ปูพานักเรียนอ่านแล้วต่อไปจะเป็นการแปลความหมายนะคะ ของเสื้อผ้าการแต่งกายต่างๆนะคะ ในวันนี้ Teacher ปูยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ dress นะคะ แปลว่าชุดกระโปรงของผู้หญิงนะคะ ต่อมา skirt แปลว่ากระโปรงสั้น ต่อมานะคะ blouse แปลว่าเสื้อผู้หญิงนะคะ cardigan จะแปลว่าเสื้อไหมพรมนะคะ ที่สวมแล้วมีกระดุมติดด้านหน้า ต่อมานะคะ jumper pullover sweater เราเรียกได้สามแบบเลยค่ะ จะเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ ที่สวมลงเลยนะคะ จะไม่มีซิปด้านหน้านะคะ ต่อมา shirt and tie คือเสื้อคอปกนะคะ และก็เนคไทนั่นเอง ต่อมา trousers แปลว่ากางเกงขายาวนะคะ jeans กางเกงยีนนะคะ t-shirt คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดคอกลม ต่อมา sweatshirt จะเป็นกึ่งเสื้อยืดนะคะ เป็นกึ่งเสื้อกันหนาวนะคะ ที่เป็นคอกลมนะคะ ใส่วิอ่ะ sorry ค่ะ ใช้วิธีการสวมลงนั่นเอง ต่อมาแจ็คเก็ตนะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาวใส่คลุมนะคะ จะมีกระดุมด้านหน้านะคะ หรือมีซิปก็ได้ ต่อมา raincoat นะคะ เสื้อตัวนี้เหมาะสำหรับกับการใส่ในฤดูฝนนะคะ ต่อมา coat นะคะ จะเป็นเสื้อคลุมแขนยาวนะคะ มีลักษณะเป็นตัวยาวนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าประชาชนที่อยู่ในเมืองนอกนะคะ หรือตามในหนังที่นักเรียนเห็นหรือในการ์ตูนเนี่ย เขาจะใส่เฉพาะอากาศหนาวๆนั่นเอง ต่อมานะคะ cagoule นะคะ เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อที่มีลักษณะที่กันลมกันฝนได้นะคะ มีหมวกอยู่ด้านบนนะคะ จะนิยมมากสำหรับนักปีนเขาแล้วก็นักประมงนะคะ จะชอบใส่มาก ต่อมานะคะ anorak นะคะ จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่มีความพิเศษนะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างหลากหลายนะคะ สามารถสวมได้ผ้าหนาสบาย ต่อมา woolen hat นะคะ woolen เนี่ยจะแปลว่าขนสัตว์นะคะ ดังนั้นมันก็แปลตรงตัวเลยว่าหมวกนะคะหมวกที่ทำจากขนสัตว์นั่นเอง ใส่เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ต่อมา glove ถุงมือนะคะ scarf ผ้าพันคอ hat หมวกนะคะ cap หมวกแก๊ป hat กับ cap จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ต่อมา belt แปลว่าเข็มขัดนะคะ Bermudas จะเป็นกางเกงสำหรับคุณผู้ชายนะคะ shorts เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ shoes รองเท้า slippers นะคะ คือรองเท้าสำหรับสวมใส่ในบ้านนะคะ ต่อมา trainers นะคะ ชื่อเต็มๆมันคือ trainer shoe นะคะ เป็นรองเท้าสำหรับการใส่ออกกำลังกายนะคะ การใส่เล่นกีฬานั่นเอง ต่อมา swimsuit นะคะ ชื่อบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็น swim ใช่ไหมคะ ต้องเกี่ยวกับการว่ายน้ำก็คือชุดว่ายน้ำนั่นเอง ต่อมา swimming trunks นะคะ จะแปลว่ากางเกงขาสั้นสำหรับใส่ว่ายน้ำ ต่อมานะคะ track suit แปลว่าชุดวอร์มนะคะ หรือชุดที่เราจะใส่เพื่อเล่นกีฬานั่นเอง และคำสุดท้ายนะคะ socks ถุงเท้านั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นเรียนรู้เรื่องการแต่งกายตามฤดูกาลนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ เป็นการสอดแทรกภาษาอังกฤษในเรื่องของการเรียนไปด้วยนะคะ seasons นะคะ แปลว่าฤดูกาล ในที่นี้teacher ปูยกตัวอย่างมา three season นะคะ ยกตัวอย่างมาสามฤดูกาลดังนี้นะคะหนึ่ง hot season แปลว่าฤดูร้อนนะคะ ต่อมา cold season แปลว่าฤดูหนาว และ rainy season ซึ่งแปลว่าฤดูฝนนั่นเอง ต่อมาเป็น weather สภาพอากาศนะคะ number one นะ hot H O T hot ร้อนนะคะ number two dry D R Y dry แปลว่าแห้งแล้งนะคะ number three sunny S U N N Y sunny แปลว่ามีแดดมากนะคะ number four cloudy C L O U D Y cloudy แปลว่ามีเมฆมากค่ะ ต่อไป number five นะคะ wet W E T wet แปลว่าเปียกนะคะ number six rainy R A I N Y rainy แปลว่ามีฝนนะคะ number seven windy W I N D Y windy แปลว่ามีลมแรงนะคะ number eight cold C O L D cold แปลว่าหนาวนะคะ ต่อไปนะคะ teacher ปูจะยกตัวอย่างการแต่งกายของในแต่ละฤดูให้นักเรียนเห็นนั่นเอง ฤดูแรกนะคะ winter ฤดูหนาวออกเสียงตาม teacher ปูนะคะ winter โอเคค่ะ ฤดูหนาวเนี่ย นักเรียนควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมิดชิดแล้วก็อบอุ่น ป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย หากที่เราใส่เสื้อผ้าบางๆเนี่ย นักเรียนอาจจะเกิดอะไรคะ ไม่สบายได้ ต่อมา rainy ฤดูฝนนะคะ ออกเสียงตาม teacher ปู rainy R A I N Y rainy ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนเนี่ยก็ควรสวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องหนาเท่ากับฤดูหนาวนะ และในขณะที่นักเรียนจะต้องออกจากบ้านหรือไปทำธุระต่างๆ เนี่ยก็ควรที่จะใส่เรนโค้ทเสื้อกันฝน แล้วก็พก umbrella ร่มไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ไม่สบาย ต่อไปเป็นฤดูสุดท้ายนะคะก็คือ summer ฤดูร้อนนะคะ S U M M E R summer ฤดูร้อนนะคะ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าฤดูร้อนใช่ไหมอากาศก็ต้องเป็นยังไงคะ สภาพแวดล้อมก็ต้องร้อนไปด้วย ดังนั้นนักเรียนควรสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบางนะคะ สวมใส่สบาย เพื่อให้มันเนี่ยระบายความร้อนได้ดี จะทำให้เราเนี่ยไม่ร้อนมากนะคะอ่ะนะคะ นักเรียนชอบฤดูอะไรบ้างคะ ส่วนครูปูเนี่ยชอบฤดูหนาว เพราะเป็นคนขี้ร้อนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะ อ่า today finish แล้วนะคะ Thank you everyone for joining นะคะ บ๊ายบาย.